สวัสดีค่ะ ผู้หญิงสุดแดดชวนคุยเรื่องบ้านนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ ภูล้อมโฮมรีสอร์ทนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นโซนบริเวณร้านอาหารอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็มี
สวนม้าไม้
สวนม้าไม้สวนสวนสัตว์ไม้นะคะ ให้เราชมนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมกันค่ะ อ่าหลังนี้เดินเข้าไปนะคะ มีผู้นำทางอยู่นะคะ <laughs> นี่ฝั่งนี้นะคะ เห็นไหมคะ โอ้ไม้สวยมากๆเลยนะคะ อ่า เจ้าของรีสอร์ทเมื่อกี้ได้คุยกันนะคะ เขาบอกว่าลงทุนค่อนข้างจะเยอะเลย อุ้ยมีบัวด้วย ดูสิ มีสระบัวนะคะ มีสระบัวด้านหน้าด้วย พี่แล้วก็มีคนมาหาปลาด้วย <laughs> ข้างในยังไม่เปิดนะคะ เขาบอกว่าจะเปิดวันที่อ่าสิบห้าอ่าถ้าจะไม่ผิดเมื่อกี้นี้นะคะ นี่มีสนฉัตร อันนี้เป็นสนฉัตรนะ นี่สนฉัตร อ๋อ มีกระบองเพชรระหว่างทาง อันนี้เป็นบึงบัวนะคะ นี่มีคนหาปลาเห็นไหมคะ ตรงนี้ นี่ ภูล้อมโฮม นี่ ป่าท่อบ้านเฮา ดูสิกำลังทำนี่ทำไม่เสร็จเท่าดีเท่าไหร่เลยนะคะ แต่ขออนุญาตเขามาทำ อ่าทำคลิปก่อนนะคะ
เนี่ยเป็นคือนี่
ค่อนข้างลงทุนนะคะ
นี่สวยนะ เอาเศษเล็กเศษน้อยมาปัก
เศษเหล็กเศษไม้มาปากถึงว่าพี่เขาบอกอะไรหมดขนาดเนี้ย
หมดละ
หมดเป็นล้านนะคะ
งานศิลปะ
เป็นงานศิลปะอย่าขอเนี่ยถ่ายดูใกล้ๆ
ชิ้นเล็กชิ้นน้อยมาตัดปะ
อืมเอาไม้มาตัดปะประกอบนะคะอ๋อ โอ้กว่าจะได้อย่างนี้ละเอียดมากนะคะ ว้าวเลยถึงว่าทำไมราคาสูงมาก ก็เลยขอเข้ามาทำคลิปนิดนึงนะคะ อยากทราบว่าเพราะ แบบนี้นะคะ โอ้ เอาไม้เล็กไม้น้อยมามาประกอบอะค่ะ โอ้สวยมากๆเลยค่ะ โอ้พี่เขาก็ลงทุนนะคะ แต่พี่เขา เจ้าของรีสอร์ทเขาเป็น organizer เก่านะคะ เขามาทำรีสอร์ท นี่นะคะดูสิ เนี่ยเป็นไม้เล็กๆมาปะนะคะ <laughs> เหมือนไหมอ่ะ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ต้องลองดิดิปัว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 ใช่ไหม
ฉันจะพูดว่าใคร ใครใหญ่กัน
อ่ะเหรออ่ะอ่ะพุงใครใหญ่กว่ากัน อ่ะเพื่อนๆดูนะคะพุงใครใหญ่กว่ากัน
แต่หน้าตาฉันน่าจะหล่อกว่านะ
อ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อืมอันนี้เป็นไม้ยาวนะคะ อ๋อ มันต้องเลือกลักษณะไม้เพื่อมาทำด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะเอามาทำได้เลยนะเนี่ย ดูสิ นี่ ดู จะทำยังไงให้มันได้หางแล้วเป็นเนี่ย หางก็คือหางเป็นพลิ้วๆจริงๆนะ โหฝีมือจริงๆเลยอะ่ะ
หาเศษไม้มา
มันต้องแบบกว่าจะหาเศษไม้ให้ได้ลงตัวอย่างเงี้ยมันต้องใช้เยอะมากเลยนะคะเนี่ย โอ้สวยงามจริงเลยค่ะ อ่า มีอีกตัวหนึ่งนี่มีติดไฟเมื่อเมื่อคืนมาก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ ตอนที่ไฟเขาติดเมื่อคืนนะคะ นี่มีเดินเข้าไปตรงนี้เป็นกระโจมด้วย อ๋อลุงเขามางมหอย ตอนแรกเรานึกว่าเขามาหาปลา อ่าเป็นหอยขมนะคะ
หอยโข่ง หอยโอ้หอยเทียบนะครับ อ๋อ
นี่ตรงนี้เดินเข้าไปนะคะ
เพราะเดี๋ยวอากาศมันร้อนครับ อืม บอกว่ามันหนาว
อ๋อมีตัวใหญ่ด้วย
นี่ตัวนี้สองร้อยห้าสิบ
ได้หรือตัวนี้แหละตัวแพงสุดเลย <laughs> ลอดท้องนี่นี่เป็นลอดท้องม้าแล้วไม่ใช่ลอดท้องช้าง
เคยเจอเราไม้ใหญ่กว่าช้างเคยเจอไหม
เออข้างข้างล่างเป็นช้างนะคะตรงตรงนี้ม้าใหญ่กว่า โอ้สวยมากๆอันนี้เป็นช้างนะคะ
นี่มันสร้างตัวนี้ ไปช้างสร้าง
สร้าง
เออ มันสร้าง
โอ้ยสวยจริงค่ะเพื่อนๆ เนี่ยดูดิ กว่าจะต่อให้มันได้เป็นช้างอ่ะ
สุดมือเลย
สุดมือคุณดิเลกเลยนะคะ ว่าวันนี้ผู้หญิงสู้แดดมาได้แบบว่า เอ่อเป็นทริปที่ดีมากๆนะคะ พาเด็กๆมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปเอ่อ เที่ยวตามธรรมชาติอ่าแล้วเราก็จะพาลูกๆไป
เนี่ยตอนนี้เรามาตามธรรมชาติ
แล้วนี่ตอนนี้แต่ตอนนี้เราอยู่ตามธรรมชาติอยู่ ไม่คิดว่ามันจะมีสระบัวข้างใน
ค่อนข้างจะหอยเยอะ
เขาบอกว่าเขามางมหอย อ่าน่าจะมีเยอะจริงค่ะเนี่ยค่ะ เศษ เปลือกหอย อยู่เต็มเลยนะคะ เต็มเลย นี่สระบัวอุ้ยมีบัวด้วย ตรงนู้นบัวเต็มเลย เดี๋ยวเราเดินไปดูบัวกันนะคะ โอ้ดอกบัวเต็มเลยค่ะ ออกแล้ว ฝั่งนี้เป็นน่าจะบัวคนละพัน นี่นี่เขาเรียกว่าที่อันนี้ของแท้นะคะเที่ยวตามธรรมชาติ โอ้ยนึกถึงที่เพื่อนๆไปถ่ายคลิปบึงบัวบาน นี่เราก็มีบึงบัวบาน เป็นไงล่ะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ดอกอะไรไม่รู้นี่ บึงบัวเหมือนกัน ว้าวสุดๆเลยนะคะ อันนี้เรามาอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย โอเคค่ะ ผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องบ้านนะคะ วันนี้พามา อ่า เที่ยวชมตามธรรมชาตินะคะเนี่ย <laughs> สวยงามมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ